คือพระที่เข้ามาที่บวชเข้ามา โดยมาก <coughs> ตอนใหม่ๆแล้วก็ ต้องการได้ตัววิเศษ คืออยากมีฤทธิ์ เช่นสามารถ ที่ว่าอภิญญา มีอภิญญา <coughs> อภิญญาก็แปลว่าปัญญานะ ปัญญาขั้นสูง ปัญญาที่เกี่ยวกับญาณ เรียกว่าอภิญญา คือปัญญาที่ยิ่งใหญ่ ของฝ่ายโลกิยะเรา คือการแสดงฤทธิ์ได้ต่างๆเป็นยิ่งใหญ่ แต่ฝ่ายโลกุตระ ก็คืออภิญญาที่สามารถ ละกิเลส ได้สิ้นเชิงจะหมดไปจากจิต เป็นอภิญญาที่สูงสุด ของโลกิยะหรือของโลก พวกที่ ขวางทั้งเป็นได้อยู่ตั้ง10 นาทีไม่ตาย ท่านเข้าอารูป ตรา ผูกกาสังที่มือที่เท้าเลย เอาโซ่ ใส่ที่มือแล้วก็ใส่กุญแจไว้ด้วย แล้วเอาใส่กระสอบด้วย กระสอบ ลึก วาหนึ่ง แล้วก็เอา ยกกระสอบไป ใส่ลงในหลุมแล้วดินกลบ กลบแล้วเหยียบ แล้วเดี๋ยวก็ขุดขึ้น ประมาณ10 นาที พอแก้กระสอบออก ไอ้โซ่นั่นก็หลุดไป ไอ้คนก็ลืมตา แต่ว่าอ่อนเพลียนะ ต้องไปนั่งตักอากาศที่โปร่งๆอยู่สัก5 นาทีแล้วก็ขยับตัวอะไรได้ เคยเห็นมา พวกนี้ก็พาไปแสดงเพื่อหาเงินนะ แต่ว่าของอายุไม่ยืนทำอย่างนั้น เพราะว่าการมีอภิญญาต่างๆมัน ไม่ได้พระพุทธเจ้าไม่ได้ สอนว่าให้ไปหา สำหรับมีเป็นไว้ หากิน หา แลกเงินแลกทองหรือข้าวของเข้ามา ไม่เอาอะไรทั้งสิ้น คราวนี้พวกที่มีอภิญญา คือมันสามารถอธิษฐาน ใช่ว่า มีพระอยู่รูปหนึ่ง ที่ว่าเป็นนักเรียนนอกนะ การเกิดอธิษฐานขึ้นมา ว่าที่ท่านอยู่ในป่านั้น ปฏิบัติธรรมอยู่3 ปี ท่านมาพอครบ3 ปีแล้วท่านอธิษฐานว่า ต่อไปนี้ ทำได้ตามสัจจะแล้วคือถือสัจจะ ว่าจะ <coughs> ไม่ออกไปจากป่าถือธุดงค์อยู่ในป่า3 ปี ท่านอธิษฐานว่าเมื่อ ครบ3 ปีแล้วต่อไปนี้ อย่าให้ยากจน <coughs> แทนจะอธิษฐานอย่างอื่น อธิษฐานว่าอย่าให้ยากจน พอท่านเดินออกไป บิณฑบาตที่บ้าน ก็มีจดหมายธนาณัติไปจากกรุงเทพ ส่งเงินไปให้ 2,000 แล้วอาหาร ต่างๆคนยกมาเป็นแถวทุกวันไม่รู้จะทำยังไง อาจารย์ก็รู้ว่าการอธิษฐานนั้นผิด นั่นสำเร็จได้ด้วยอธิษฐาน แรงอธิษฐาน อธิษฐานก็ตามวิธีที่บอก ถ้าเรา <coughs> ขัดข้องอะไรอธิษฐาน ให้สิ่งนั้น มันทำลายไปเสีย อย่าได้ขัดได้ขวาง นะ ทีนี้มีพระที่ สมัยเมื่อ 40-50 ปีมาแล้ว พระที่เป็นพระผู้ใหญ่เป็นพระเถระผู้ใหญ่ อยู่ในกรุงเทพนั่นแหละ ท่านวัดของท่านอยู่ริมแม่น้ำ ท่านสามารถเรือกลไฟที่วิ่งมานั้น ถ้าในเครื่องมันดับเนี่ย ได้ เพ่งมองไปที่เรือแล้วก็ อันที่นึกในใจว่าให้เครื่องมันดับ เครื่องก็ดับลอยเท้งเต่ง ทำได้ถึงขนาดนั้น ทีนี้วันหนึ่ง เณรที่ท่าน เป็นศิษย์ของท่านแหละทำอะไร ผิดไม่รู้ ดัน ตีเอาเณรซะแย่ เดินเณรก็มันโกรธสิ ตีมัน เรียกว่าทารุณ เณรก็พูดว่า อาจารย์ ทำไมถึง ยัง มีกิเลส ถึงขนาดนี้ สู้คนที่เขาเป็นคฤหัสถ์ก็ไม่ได้ ความโกรธความโลภความโกรธเขายังลดน้อย พอท่านได้เน้นได้ฟังเน้นว่าคำเดียวนั้น ไม่โต้ตอบอะไรเข้าห้องปิดประตูเงียบเลย ท่านนึกได้ นั่นคือว่ามีแต่อภิญญา แต่ว่าวิปัสสนาที่จะละกิเลสไม่ได้ทำเอาแต่ให้วิเศษ เอาแต่ให้มีฤทธิ์ ใครเห็นก็ยกย่องสรรเสริญ ใครเห็นก็ศรัทธาเลื่อมใสเอาลาภมาให้ ห้องนี้ คราวนี้ไอ้ลาภ จะเป็นข้าวเป็นของทุกสิ่งทุกอย่างตลอดลาภที่ใหญ่ก็คือเงินทอง ไอ้นี่แหละ ที่มันตายไปนิพพานไม่ได้ เพราะว่าเมื่อมีเงินแล้วมันก็เหมือนกับมีแก้ว สารพัดนึก เงินบันดาลให้ เป็นไปได้ทั้งที่จะต้องการอะไร เงินมันบันดาลได้ทั้งสิ้น ทีนี้ แต่เงินนั้น มาซื้อกิเลสความ โลภความโกรธความหลงมันซื้อไม่ได้ ที่พระพุทธเจ้าจึง ไม่ยกย่อง สรรเสริญของอิทธิปาฏิหาริย์ก็ ยกย่องสรรเสริญ อาเทศนาปาฏิหาริย์ คือ ผู้ใดก็ตามที่สามารถแสดงธรรม ให้ผู้อื่น ปฏิบัติตามทำตามได้ ทำกิเลสให้ ลดน้อยลงไปหรือจนหมดกิเลสได้ ผู้นั้นเรียกว่าเป็นผู้ มีปาฏิหาริย์สูงสุด ส่วนผู้ที่แสดงฤทธิ์ได้ต่างๆ ก็ ไม่ พระพุทธเจ้าห้ามด้วย และตำหนิด้วยใครแสดงฤทธิ์ จนวางไปไม่ในปรับโทษด้วย เนี่ย โดยมากเมื่อใหม่ๆแล้วก็จิตมันไปอย่างนั้น อยากได้อย่างนั้น หรือเช่นพวกที่อยากรู้ว่า คนนั้นคนนี้คิดยังไงให้รู้จิตใจความคิดของเขา นี่พอรู้แล้ว ก็เอามาพูดมาคุย มันจะ ได้ประโยชน์อะไร เรื่องเหล่านี้นั้นเมื่อปฏิบัติฌานสี่สมบูรณ์ดีแล้ว ที่หลวงพ่อเคยผ่านมานั้น อยู่เฉยๆองเดียวลืมตานี่ เขาพูดอะไรกันได้ยิน ที่ไม่เห็นตัวอยู่ไกลๆได้ยิน กันนี้ถ้าจะให้ได้ยินชัด ก็ นอนเอาหูทับกับหมอนเอาหรือเอามือปิดหูสองข้างเอา แล้วได้ยินชัด นั่นเรื่องหนึ่ง ทีนี้ไอ้ตาก็เหมือนกัน หลับหรือไม่หลับมันเห็น แต่พอจิตหยุดนิ่งจิตหยุดนิ่งนะก็ มองให้มันเห็น เป็นอย่างนั้นอย่างนั้น ยิ่งพอหลับตา ไปใหญ่ ไป เข้าห้องนี้ออกห้องโน้นไปที่นั่นไปเมืองนั่นไปเมืองนี้ ไปหมด ไป ที่ว่า ได้หยุดเสียทั้งสองอย่างนะอธิษฐานปิดเสีย ไอ้ที่เห็นนั่นไม่ได้อธิษฐาน อธิษฐานแต่ที่ได้ยินเสียง คือ ไม่รู้วันนั้นตะกี่เรื่องเสียง ที่มาบอกนั่นบอกนี่ คนนั้นเป็นอย่างนั้นคนนี้เป็นอย่างนี้อะไรต่ออะไรเหล่านั้นถึงไม่เกี่ยวอะไรกับเราทีนี้ถ้าเราเอาไปพูด ไปเล่ากัน อ้าว มันก็ไปกันใหญ่ ถ้าเขาพูดกันที่ตลาดอยู่ที่นี่รู้ว่าพูดเรื่องอะไรได้ยิน เลยหลวงพ่อตั้งชื่อว่าไอ้หูที่นั่นมันหูหาเรื่อง หูหาเรื่อง ไอ้ตาที่ไปเห็นที่ สกปรกลามก แต่ไปเห็น คนนอนในโรงแรมมันนี่ มันดีที่ไหนอย่างนั้น ลามกนั่น คือได้ยิน เขา พูดจา ภาษารักกันอย่างนี้ มัน ได้อะไร หรือที่เขาด่า ไกลๆมาเข้าหูเราเต็มหูเลยเขาด่ากัน นั่นมันได้เลย เราอธิษฐานกันเดียว อธิษฐานทีเดียวแล้วก็ ดับไม่มา ทีหลังก็ได้ยินอะไรก็ได้ยินของที่เป็นธรรม อธิษฐานก็เหมือนกันว่าที่อธิษฐานไม่ใช่ว่า จะปิดซะเลย ให้เหมือนกันบอก ต่อไปนี้ ธรรมะที่ไม่เป็นสาระไม่เป็นประโยชน์ ไม่เกี่ยวกับการบุญกุศลเพื่อความหลุดพ้น แล้วขอยายเข้ามาอีกเสียงเหล่านั้น เท่านั้น ไม่ใช่ว่า เสียงต่างๆไม่เอาไม่มาเลยไม่ใช่อธิษฐานอย่างนั้น คือเสียงที่เป็นประโยชน์มันก็มี เช่นเหมือนเราจะข้ามถนน และเป็นเสียงบอกรถชน รถจะชน นั่นเป็นเสียงเทพ มันมีประโยชน์ เราก็ได้หยุดเสีย อันนี้ก็มีศิษย์คนหนึ่งเป็นผู้หญิงที่กรุงเทพ ข้ามที่ทางม้าลายนั่นแหละ พอก้าวไปก้าว ได้ยินเสียงว่า รถจะชน ไม่เชื่อ ก้าวไปพอก้าวก็โครมกับ แขนดอก ล้มลงไป รักษาอยู่เกือบเดือนถึงหาย แล้วมาถามว่า เสียงอย่างนั้นมันจริงหรือไม่จริงอะหลวงพ่ออ้าว แล้วเขาพบอยู่แล้วล่ะ ที่เขาบอก รถจะชนแล้วเราไม่เชื่อ เราก้าวไปแล้วรถมันชนจริงหรือเปล่า มันชนจริง มัน เสียงอะไรนะ เสียงอย่างนั้นเป็นเสียงพวกเทพนี่เขาบอกเรา เสียงที่มาจากอากาศ คือเราผู้มีศีลมีธรรม เทพก็คุ้มครองรักษาเรา ไม่ได้ปล่อยเราเลยแหละไปไหนมาไหน มีเทพผู้มีหน้าที่ ดูแลคุ้มครอง ทุกหนทุกแห่งที่จะไป แต่เราไม่เห็นตัวเอง เพราะว่าผู้ที่มีฌานนี้ ตัวเรานี่กายนี้นะเป็นมนุษย์นั่นแหละ แต่กายภายในของเราจิตใจของเรานั้นมันเป็นพรหม เป็นเทวดาที่สูงกว่าเทพชั้น จากมาพจรทั้งหก เทพในหกชั้นนี้ โดยมากชั้นหนึ่งชั้นสองแหละที่เขาจะเป็นผู้ดูแล ให้เราปลอดภัยถ้าไม่ใช่กรรม อันนี้เป็นสิ่งสำคัญ หากใครที่อธิษฐานอะไร เมื่ออธิษฐานแล้ว อย่าลืมวิธีการของการกระทำการที่อธิษฐาน ผู้ที่ไม่ได้อรูปฌาน ได้แต่รูปฌานสี่ หรือฌานสี่ที่เราปฏิบัติกันอยู่นี่ ก็ต้องเข้าไป ถึงฌานที่สี่เสียก่อน พอมือชา หรือปากชา รู้สึกว่าชาแล้วมีฌานสี่แล้ว ก็ถอยออกมาที่ฌานหนึ่งไม่ต้องสลัดออก เรายกมือขึ้นระลึกถึง พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์และ อุปัชฌาย์ครูอาจารย์ แล้วก็อธิษฐาน โดยอานุภาพพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ ข้าพเจ้าขออธิษฐานจิตเรื่องอะไรก็ว่าไป กำหนดวันภายในกี่วันกี่เดือนก็ว่าไป แล้วก็ เข้าไปนั่งที่ฌานสี่ตามเดิม40 นาทีหรือชั่วโมงก็นั่งมัน ระยะที่ ระหว่างที่นั่งอยู่นั่นถ้าจิตมันนึกถึงอธิษฐานก็ให้ละเสีย อย่าเอามา อย่ายึดอยู่ที่จิต ให้เป็นเรื่องของอานุภาพของคุณธรรม มันบันดาลเป็นไปเอง ถ้าเรานึกอยู่จิตเป็นอุปาทานยึดมั่น มันเป็นตัณหา ไม่มีกำลังหรือไม่เป็น อันนี้ผู้ที่ได้อรูปฌานที่ทั้งสี่อีก เข้าฌาน1 2 3 4แล้วก็เข้าอารูป1 2 3อธิษฐานที่อารูปฌานที่3แล้วก็เข้าไปอยู่ ในอารูปที่4เหมือนกัน แต่ว่าผู้ที่กำลังแล้วของผู้ที่ได้อารูปมีกำลัง สูงกว่ามากกว่า มันกำลังเป็นชั้นๆน่ะเช่นคนได้แค่ฌาน2เมื่ออธิษฐานกับคนได้ฌาน4ถ้าเราได้แค่ฌาน2เราก็เข้าแค่ฌาน2แล้วก็ถอยออกมา อธิษฐาน แล้วก็เข้าไปนั่งที่ฌาน2กำลังมันก็ น้อยกว่าคนที่ได้ฌาน3คนที่ได้ถึงฌาน3อธิษฐาน มันก็กำน้อยกว่ากำลังน้อยกว่าคนที่ ได้ฌาน4คนได้ฌานทั้ง4ก็น้อยกว่าคนได้รูปอารูปฌานเป็นลำดับไป คือกำลังมันเท่าเทียมกันไม่ได้ และยิ่งผู้ที่ได้ ผู้ที่หมด กิเลสเป็นพระอรหันต์แล้วอธิษฐานอะไร ก็สำเร็จโดยง่ายที่สุด เพราะกำลังสูงสุด จิตใจสะอาดที่สุด มีกำลังมโนมยิทธิสูงสุด คือฤทธิ์ทางใจสูง มโนมยิทธิมโนแปลว่าใจ บวกด้วยอิทธิ เป็นมโนมยิทธิ นี่คือฤทธิ์ทางใจสูง นี่เป็นวิชาหนึ่ง แต่ <coughs> การอธิษฐาน อย่าเบียดเบียนผู้อื่นเช่นอธิษฐานให้ผู้อื่นผู้หนึ่งผู้ใด ผู้หนวกตาบอด ถูก ให้ถูกรถชนตายถูกฆ่าตายให้ตายโหงอะไรไม่ได้ งานเบียดเบียนผู้อื่นบาป อธิษฐานให้เป็นอย่างอื่น เช่นอยู่ร่วมกันที่นี่มันยุ่งนักไอ้คนนี้ อธิษฐานให้ไปอยู่ที่อื่นเด้ออย่าอยู่ที่นี่อย่างนั้นไม่เป็นไร มันก็ เบียดเบียนเขานิดหน่อยแต่ว่าไม่ถึงกับว่า ให้เขาได้รับทุกข์ ต้องเจ็บกาย เป็นแต่ว่าทุกข์ทางใจอาจจะมีบ้าง นี่ก็เคยสอนให้ศิษย์ที่เป็น ผู้อำนวยการ โรงเรียนใหญ่ๆ เคย มีครูที่ ไม่เลื่อมใสศรัทธาใน พุทธศาสนา พวกอาจารย์ บางคนก็ถือศาสนาอื่น คอยทำให้ แตกสามัคคี ทำให้นักเรียน ดื้อด้าน โดยอธิษฐานโรงเรียนย้ายหมด ทีหลังก็โรงเรียนก็สบาย นี่ทำได้ นี่เป็นมโนมยิทธิ คือฤทธิ์ทางใจ ที่ พระ มีพระองค์หนึ่งเป็นอาจารย์เมื่อก่อนหลวงพ่อบวช ชื่ออาจารย์ใสเลย นั่น สามารถดับไฟฟ้านี่ ให้ดวงนี้ดับดวงนี้เปิดได้ เพ่งไปแล้ว แล้วก็ รู้ไหมทีหลังเป็นยังไง มีชีสาวๆบวชอยู่คนหนึ่ง คราวนี้ ท่านก็ จิตใจสูง ใน รมิตตัวเอง ชีเขานั่งอยู่ในกรด ว่าเป็นตัวเองก้าวไปเปิดกรดแล้วไปจูบพวกชีเขา ให้ชีนั้นก็ฌานสูง ก็เห็นกันรู้ทันทีว่าไอ้นี่เป็นสกปรก เลยอธิษฐานจิตโครมเข้าไว้แค่ ว่า ขอ ให้ หลวงพ่ออาจารย์ผู้นี้ มารับใช้มัน นานเลยนอนนั่น แล้ว ลาพระองค์นี้ พอเจอเขาอย่างนั้น ทีนี้อยู่ไม่ได้แล้ว ใจมันจะระเบิด ต้องนั่งอยู่ในสมาธิในฌานกับทั้งวันถ้าไม่นั่งในฌานออกจากฌานเมื่อไหร่ เป็นได้เรื่อง นะ นอกจากนั้น ถ้าลองหลุดตายจีคนนี้ก็ มีความเสียใจตายหรือว่าไงแล้วพระองค์นี้ก็สึก แล้ว ตั้งกี่ปี ไป พบเด็ก วัยรุ่นสาวคน ชอบอกชอบใจ ก็ ไป ได้เป็นผัวเป็นเมียกัน แล้วลงได้ไอ้ชีที่ตายนั่นแหละไปเกิดเป็นเด็กเป็นผู้หญิง ที่มันผูกพยาบาทไว้ มันอธิษฐานว่า ต้องไปเป็นผัวมานะ เกิด เราอยู่กันได้ ลูกคนนึงมัน ตาย ก็ตายแล้วบวชอีกไม่รู้พระ มันยุ่งอยู่บ้าง อ๋อดูมันบวชอีก แล้วไอ้ เด็กคนนี้ที่ เมื่อเลิกกันแล้วก็มีลูกคนก็เคยมาที่นี่เหมือนกัน เป็นนักปฏิบัติธรรมอยู่เหมือนกัน แต่ว่ามาอยู่ได้ ไม่ถึงเดือน ก็ไปอยู่ที่อื่นเขาบอกไม่เอา มันสกปรก นี่อ่ะ อันอย่าเล่นกระฌานอย่านำไปใช้ที่ผิด ถ้าผิดแล้วแก้ไม่ได้ มีทางเดียวไปนรก คือว่า ไอ้เมืองนรกนั่น มันลงไปได้ง่าย ไปเมื่อไหร่นาทีไหนก็ได้ทั้งสิ้น ที่เมืองนรกนั่น เรียกว่า พูดถึงสถานที่ดูมันก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่ แต่ลงไปเท่าไหร่ไม่เต็ม ไม่เต็มเลย พระนี่ตกกันมาก ที่พระพุทธเจ้ากล่าวว่าที่ คือว่าคนที่ มนุษย์ที่เกิดในโลกนี้ ที่ไปตกนรก เท่ากับหนังของวัว ที่ไปสวรรค์ได้ เท่ากับขนของวัว ถ้าได้ไปนิพพานได้ เท่ากับเขาของวัว วัวมีสองเขาแล้ว ไอ้ขนในตัววัว สามารถนับให้ถ้วนได้ วัวทั้งตัวนับขนมันกี่เส้น กี่ร้อยไอ้กี่หมื่นเส้นกี่ ของล้านเส้นได้แล้วไปสวรรค์ได้เท่านั้น แต่ไอ้ไปนรก หนังที่หุ้มตัววัวทั้งตัวไม่มีช่องว่าง ไปนรก ไปนรกมากที่สุดว่า มันเกิดจากความประมาทนั่นแหละไม่ใช่เรื่องอะไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนิดหน่อย ไม่ละอายบาปไม่กลัวบาป เท่านั้นก็ไปได้ มันสบายไปได้สบาย นรกมันลงง่าย แต่ออกไม่ได้ลงไปแล้ว สวรรค์นั่น ขึ้นยากเหมือนกัน แต่ว่าถ้า ถูกต้องแล้วก็ มันก็ขึ้นได้นะ ไม่ยาก คราวนี้การเป็นพระเป็นเณรหรือผู้ที่มีความมีปัญญาสูง อย่าไปปรารถนาถ้าปฏิบัตินี้ อย่าไปปรารถนาสวรรค์เขา ให้ปรารถนาพระนิพพานไว้ตั้งความมุ่งหมายที่พระนิพพานไว้ เพราะพระพุทธเจ้า พระองค์ประณามไว้ว่าพระเณร ที่บวชเข้าใน มาในพระพุทธศาสนานี้ ถ้าผู้ใดปรารถนาเพื่อจะได้ไปเกิดในสวรรค์ ผู้นั้น เป็นผู้ปรารถนาลามก เพราะสวรรค์ทั้งหกชั้นนั้น ก็เหมือนมนุษย์นี่แหละ ยังติด ยังพอใจในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ กามคุณหน้า แต่ละเอียดกว่ากันเท่านั้น สวรรค์ชั้นหนึ่งชั้นสอง จาตุมดาวดึงส์ ทุกๆอย่างเกือบเหมือนมนุษย์แต่ว่าละเอียดกว่าท่าน อย่างอาหารการกินไม่ต้องให้ชั้นจาตุมต้องทำไร่ทำนาเหมือนกันนะแต่ว่าเราไม่เห็นเขาหรอก ชั้นดาวดึงส์มันไม่ต้องแล้ว ไปสำเร็จเป็นทิพย์ทั้งสิ้น การปฏิบัติเรา <coughs> ในเมื่อเรารู้ความเป็นจริง ขั้นต้นที่เราทำได้เราทำได้แล้ว เราก็ต้องรู้แต่ว่า พระพุทธศาสนาธรรมะของพระเจ้าพิสูจน์ให้เราเห็นได้แล้วรู้ได้ จากการทำสมาธิเป็นขั้นเป็นตอนเราก็ทำได้ แล้วเมื่อละเอียดขึ้นไปขึ้นวิปัสสนา เพื่อละกิเลสแล้ว มันก็ไปเป็นขั้นเป็นตอน มันต้องถูกต้องนั่นแหละ เพราะธรรมะวางไว้เป็นแบบเป็นแผน เป็นหมวดเป็นหมู่ ถูกต้องไม่ต้องมาแก้มาเพิ่มมาเติมอะไรอีกเป็นแต่เราเดินไปให้ถูก ตามหลักที่พระองค์วางไว้เท่านั้น ก็ สามารถที่จะหลุดจะพ้น หรือพบธรรมได้ตามขั้นตอน จบเพียงเท่านี้